สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ
ครับเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในอาทิตย์นี้ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรของพระเจ้า และก็สำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมาที่เราได้เรียนรู้หรือว่าที่อาจารย์กับผมก็ได้หนุนใจพี่น้องผู้ฟังก็เกี่ยวกับการที่เราจะเจริญขึ้นในการที่เราจะฟังเสียงของพระเจ้า
ก็จะเป็นขึ้นแล้วก็ที่พระคัมภีร์บอกแล้วก็จะได้เกิดเกิดผลในในในทุกอย่าง
ครับผม ใช่ครับผม อือฮึอาจารย์ครับ
ครับ
และอาทิตย์นี้เราจะมาเรียนรู้อะไรต่อครับผม
วันนี้คิดว่าก็สำคัญเหมือนกันก็เราจะก็เรียนเกี่ยวกับสุขภาพ
ครับ อ่าฮะก็สุขภาพก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ผมเชื่อว่าพี่น้องที่รับชมที่นี่ทุกๆคนก็อยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรง และก็ทุกคนก็พยายามที่จะหาวิถีทางที่จะทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายหรือว่าทุกๆสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ร่างกายหรือว่าสุขภาพของเราที่จะดีครับ
นะครับ
อือฮึ
ก็จริงๆแล้วก็ในพระคัมภีร์
ครับ
ก็มันสอนวิธีทางก็หลายอย่าง ถ้าสุขภาพไม่ดี
ครับผม
ก็ในการที่จะรับการรักษาจากพระเจ้า
อือฮึ ครับ
นะครับแต่วันนี้ ก็จะดูเกี่ยวกับข้อสัญญาของพระเจ้า
ครับผม
วิธีทางที่จะไม่สบายที่จะมีชีวิตที่มีสุขภาพดีแล้วก็ยืนยาวด้วย
อือฮึ อือฮึ ครับผม
อยากฟังไหม
ครับผม อยากฟังครับ
<laughs> ครับ
ครับ
เมื่อเมื่อคิดถึงสุขภาพแล้วก็ เดลประเทศ
ครับ
ที่เขาคิดเกี่ยวกับชีวิตยืนยาวเท่าไหร่
อือฮึ
ก็ประเทศญี่ปุ่น
ครับผม
ก็เป็นประเทศหนึ่ง ที่คนก็มีชีวิตที่ยาวยืนยาวกว่าที่อื่น
ครับ
อันนั้นก็ดู ของ ของของญี่ปุ่น
อือฮึ
อันนี้เป็นสถิติจากสองพันหนึ่ง
สองพันหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
อันนั้นสำหรับผู้ชายก็เฉลยเขาจะมีชีวิตแปดสิบสี่ปีครึ่ง
อ๋อ ครับผมอือฮึ
ครับ ซึ่ง อันนั้นก็มากกว่าหลายหลายประเทศอันนี้ของสหรัฐก็เฉลยก็หกหกเจ็ดสิบหกปี
ใช่ครับผม อือฮึ เจ็ดสิบหกปีใช่ไหมครับ
อย่างนั้นก็แตกต่างกันเยอะ
ครับ ครับผมอือฮึ
นะครับ แล้วก็เขาเขาบอก เหตุผลคือคนญี่ปุ่นก็กินปลาเยอะ
อือฮึ กินปลาใช่ไหมอาจารย์ อ๋อครับ
ครับ อันนั้นเขาก็คิดถึงส่วนส่วนมากมันมีมีประเทศอื่นๆด้วย
อือฮึ
ของเกาหลีแปดสิบสามครึ่ง
ครับผม
อิตาลี แปดสิบสาม
อือฮึ
แต่ว่าของสหรัฐเจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกตามวัย
คิดคิดคิดว่ามันสหรัฐคนก็มีเงินก็กิน
ครับ อือฮึ
กินเยอะมันจะยืนยาวแต่ว่า
ครับ
น้อยน้อยน้อยกว่าเยอะ
อือฮึ
แล้วก็ส่วนมากเขาก็จะบอกว่าอาหาร
ครับ
เหมือนกับที่ที่อิตาลี
อือฮึ
เขา ได้ยินอันนี้ที่เหตุผลที่มีชีวิตก็ยืนยาวคือกินกินมะเขือเทศเยอะ
มะเขือเทศใช่ไหมครับผมอืม
ครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วเมื่อก็คิดถึงเหมือนเหมือนกับคิดถึง เรื่องเรื่องไฟวิญญาณ
ครับ
เพราะว่า บางคนกินไม่ดีเลยอันนี้มีมีมีบางคนที่
อือฮึ
มันกับเมื่อก่อนก็เป็นมีชื่อเสียงก็เป็นเป็นดาราหนังเป็นนักร้องที่ที่สหรัฐ
ครับ อือฮึ ครับ
ที่กินกินอาหารก็มันจะมันแบบไม่ได้พยายามที่จะกินดีๆ
อือฮึ
สูบบุหรี่
อือฮึ
กินเหล้า
อือฮึ
มีชีวิตถึงหนึ่งร้อยปี
อือฮึ
นะครับ
ครับ
มัน มันก็ทำไมอันนั้นเดี๋ยวก็เราก็จะศึกษานิดหนึ่ง
อือฮึ ครับผม
แต่ว่าสิ่งสิ่งแรกเราก็เราดู ดูที่พระคัมภีร์พูดยังไง
ครับผม
วิธีทางอย่างหนึ่ง
อือฮึ
นะครับแล้วก็ในซีรีส์นี้ที่เราที่เราทำ
ครับ
คือ พระคัมภีร์บอกเราทำยังไงในบางอย่าง
อือฮึ
แล้วเราจะได้ผลบางอย่างเหมือนเหมือนกับเป็นเป็นคำสัญญาของพระเจ้าแต่ว่ามันมีเงื่อนไข
ครับ อือฮึ ครับผม
เราทำแบบนี้พระเจ้าก็จะอวยพรแบบนั้น
ครับผม
อย่างนั้นก็ให้เราเริ่มต้นเราดูในเอเฟซัสบทที่หก
อือฮึ
ข้อสองข้อสาม
ครับผมเดี๋ยวผมจะอ่านให้นะครับ
ครับ
ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่หกข้อที่ สองถึงสามได้กล่าวว่าจงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้านี่เป็นพระสัญญาข้อแรกที่สัญญาไว้ด้วยเพื่อเจ้าจะอยู่เย็นเป็นสุขและมีอายุยืนนาน ที่แผ่นดินโลก
ครับ อันนี้เป็นเป็นพระสัญญาของพระเจ้าพระสัญญาแรก
อือฮึ ครับ
ถ้าเราก็ทำพระเจ้าบอกว่าผลคือเราก็มีสุขภาพที่ดีแล้วก็เราจะมีชีวิตที่ยืนยาว
อือฮึ ครับ ยืน ครับผมใช่ครับอือฮึ
นะครับ อันนี้เป็นเป็นคำสัญญาของพระเจ้า
ครับ
นะครับแต่ส่วนมากเมื่อคนก็คิดเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเขาไม่คิดไฟวิญญาณ
อือฮึ อือฮึ
นะครับคิดเกี่ยวกับกินแล้วก็ออกกำลังกายนะครับ
ครับผม ใช่ ครับ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญก็ที่อยากจะก็หนุนใจ
ครับผม
ก็สำหรับสำหรับพี่น้อง
อือฮึ
นะครับเราต้องเรียนที่จะ อ่ามันเปลี่ยนความคิดแบบระบบฝ่ายโลกแล้วก็คิดเรื่องเกี่ยวกับฝ่ายวิญญาณ
ครับผม ใช่ครับผมอือฮึ
นะครับ แล้วก็ในข้อนี้ก็เราเห็นผล
ครับ
คนญี่ปุ่น
อือฮึ
ให้เกียรติพ่อแม่มากเลย
อ๋อครับผม
เป็นเป็นประเทศหนึ่ง
อ่าฮะ
ก็ ที่ทางญี่ปุ่นที่เกาหลีที่อิตาลีก็เป็นเป็นประเทศที่
อือฮึ ครับ
มัน ให้ให้เกียรติกับพ่อแม่แล้วก็เกี่ยวกับมันที่ที่อยู่ด้วยกันเป็นเป็นเป็นครอบครัว
อือฮึ ครับ
แล้วก็อันนั้นก็ อาจจะไม่เกี่ยวข้องมากเกี่ยวกับอาหาร
อือฮึ
อาจจะเกี่ยวข้องกับเขาทำตามพระคัมภีร์
ใช
และพระเจ้าก็ได้ได้อวยพร
่ อือฮึ
มีเอ่อเอ่อมีข้อพระคัมภีร์อื่นที่เราก็ศึกษาด้วยกันให้เราดูในสุภาษิตบทที่สาม
ครับผม อือฮึ สุ
ข้อแปด
สุภาษิตบทที่สามนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ในพระธรรมสุภาษิตบทที่สาม
นะครับ
ในพระธรรมสุภาษิตบทที่สามข้อที่เจ็ดก่อนครับเริ่มต้นจากเจ็ดที่ได้กล่าว
บทที่สามอ๋อใช่
ครับ
ข้อเจ็ดข้อแปดครับ
ครับเริ่มต้นจากข้อที่เจ็ดนะครับได้กล่าวไว้ว่าอย่าทำตัวฉลาดตามสายตาของตนเองจงยำเกรงพระเยโฮวาและออกไปเสียจากความชั่วร้าย การกระทำเช่นนี้จะเป็นสุภาพแก่สะดือของเจ้าและเป็นขายในกระดูกของตน
เออครับ
ครับ
อันนี้ได้พูดถึงก็ภายในด้วยที่พระเจ้าก็จะได้ก็อวยพร
อือฮึ
เราก็ เหมือนกับเราให้เกียรติพระเจ้าเรายำเกรงพระเจ้า
ครับผม
แล้วก็เราก็หลีกเลี่ยงกับสิ่งที่ชั่วร้าย
ใช่
และพระเจ้าก็จะอวยพรสุขภาพของเรา
เอเมน
อันนั้นที่เรามีปัญหา สุขภาพมันก็หลายอย่างก็เกิดขึ้นมันเป็นมะเร็งก็อยู่ในกระดูกของเรานะครับอันนี้มันเป็น
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
อย่างหนึ่งที่เป็นคำสัญญาของพระเจ้าด้วย
ครับอือฮึ
นะครับแล้วก็ เราอ่านตอนในสุภาษิตบทที่เก้าข้อสิบ สิบเอ็ดก็ เขียนก็คล้ายๆกัน
ครับผมในในพระธรรมสุภาษิตบทที่เก้าข้อที่สิบกับสิบเอ็ดได้กล่าวไว้ว่าจงยำเกรงพระเยโฮวาเป็นที่เริ่มต้นของปัญญาและจงรู้จัก องค์บริสุทธิ์เป็นองค์บริสุทธิ์เป็นความเข้าใจเนื่องจากเรา วันคืนของเจ้าจะเพิ่มทวีคูณและปีเดือนแห่งชีวิตของเจ้าจะเพิ่มพูนครับผม
อ่าอันนี้เป็นวิธีทางที่จะ <laughs> ทวีขึ้น
อือฮึ
นะครับ
ครับ
อันนี้เราก็เหมือนกันก็ที่เราก็มีใจที่จะ ก็ยำเกรงพระเจ้า
ครับผมอือฮึ
ครับ แล้วก็มันมี จะดูข้อพระคัมภีร์อีกที่หนึ่งที่มันไม่ใช่แบบคำสัญญา
ครับ
แต่ว่าเป็นวิธีทางที่พระเจ้าก็สอนด้วยเกี่ยวกับสุขภาพที่ดีอันนั้นก็จะอยู่ใน
ครับผม อือฮึ
สุภาษิตเหมือนกันก็บทที่สิบ บทที่สิบเจ็ดข้อยี่สิบสอง
ครับผมในพระธรรมสุภาษิตบทที่อ่าสิบเจ็ดข้อที่ยี่สิบสองได้กล่าวว่า ใจร่าเริงเป็นยาดีแต่จิตใจที่หมดมานะทำให้กระดูกแห้ง
โอเค
ครับ
มันใจที่ร่าเริง
อือฮึ
ก็เหมือนกับเป็นยาที่ดี
ครับผม
แล้วก็ที่ผมพูดพูดถึงเมื่อกี้สำหรับบางคนที่เป็น ก็เป็นดารานาง
อือฮึ
เป็นหรือคน สมัยสมัยก่อนที่มันเป็นแบบ
ครับ
นักตลกพูดตลกแต่มันไม่เหมือนสมัยนี้ <laughs> อ่าครับ
อือฮึ ครับ
อ่าที่ที่บอกก็สูบบุหรี่กินเหล้าแต่ว่าอารมณ์ดีเขาก็เหมือนกับที่จะ
อืม อือฮึ
มันมีใจร่าเริงดีตลอดแล้วก็มีชีวิตมันถึงร้อยร้อยกว่าปีนะครับ
อืม ครับ ครับ อือฮึ
อันนั้นก็มันก็เป็นหลักฐานก็พิสูจน์อันนี้ที่พระคัมภีร์บอกก็เป็นความจริง
ครับผม
แล้วก็ตอนนี้ผมก็อ่าน ข้อมูลมาด้วย
อือฮึ
ที่ที่สหรัฐสำหรับคนที่เป็นเป็นมะเร็งก็
ครับ
โรงพยาบาลบางแห่งก็จะให้เขาดูดูโทรทัศน์
อือฮึ
เรื่องตลก
ครับ
เพราะว่าอันนั้นนะ เหมือนกับทำให้มันมีฮอร์โมนหรือมีอะไรเขาก็หัวเราะ
อือฮึ ครับ
มันทำให้แบบ เป็นส่วนหนึ่งก็ที่จะทำให้ มะเร็งก็มันมันมันแฟบลง
ครับ
เขาจะมีชีวิตที่ยาวกว่า
อือฮึ
ถ้าเขามีความสุขแล้วก็แล้วก็หัวเราะ
ครับผม อือฮึ
นะครับซึ่งก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ก็สำคัญมากส่วนมากคนที่เป็นมะเร็ง
ครับ
ก็ เขาก็จะทำให้เขาเครียด
ใช่
แล้วก็ผมก็เคยฟังคำพยาน ของคนด้วยที่ก็เป็นเป็นมะเร็งแล้วก็พระเจ้าบอก
ครับ
ก็มีมันก็มีสามเดือน
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ที่จะรักษามันก็มันวิธีทางในรักษามัน
อือฮึ
เคโมแล้วก็
อือฮึ
ต่างๆมันก็ทำให้มันก็เครียดเหมือนกัน
ครับผมอือฮึ
แต่เขาก็เลือกกลับบ้านก็เชื่อไว้วางใจในพระเจ้า
อือฮึ
เขาก็หาย
เอเมน
นะครับ
ครับ
อย่างนั้นก็ ก็คิดว่าทุกคนก็รู้อันนี้ถ้าเราก็มีชีวิตที่มันเครียดมันเราก็มันมีผลกระทบต่อสุขภาพ
ครับผม อือฮึ
แต่ก็พระคัมภีร์ ก็ถึงกระดุดของเรา
ครับผม
แต่เมื่อเราก็มีใจที่ร่าเริงยินดี
อือฮึ
ก็มันเป็นยาที่ดีสำหรับร่างกายของเรา
ใช่ ครับผม
อย่างนั้นก็ให้เราให้เราก็สรุปวันนี้ก็สิ่งแรกที่เราอ่านที่พระคัมภีร์สอนที่เป็นพระสัญญาเกี่ยวกับชีวิตที่ยืนยาวคือ
อือฮึ ครับผมคือการที่เราจะให้เกียรติแก่พ่อแม่หรือว่าบิดามารดาของเรา
โอเค
ครับ
นะครับแต่จริงๆแล้ว
อือฮึ
สำหรับบางคน ก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ที่พ่อแม่ก็มันอาจจะ
อือฮึ
มันกินเหล้าหรือเป็นเป็นมันก็ไม่ไม่ใช่เป็นพ่อแม่ที่แบบดีๆนะครับ
อือฮึ อือฮึ ใช่
เรา มัน เราก็ยังต้องมันก็ให้เกียรตินะครับอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็อาจจะต้องมีการให้อภัย
ใช่ครับอืม ครับ อือฮึ
มีการอดทน
ครับ
แต่ว่าเราก็ต้องให้เกียรติ
ใช่ครับผมอือฮึ
นะครับ แล้วก็ ก็สิ่งที่สองที่เราก็พูดถึง
อือฮึ
ก็เกี่ยวกับที่เราก็ก็มีการยำเกรงให้
ใช่
ให้เกียรติพระเจ้า
อือฮึ
นะครับ
ครับผม
แล้วก็ สุดท้ายเกี่ยวกับ ก็ที่จะมี
ความชื่นชมยินดีอย่างเงี้ย
ความชื่นชมยินดีครับก็
ครับอืม
เรื่องนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับการเป็นคริสเตียนหรือเกี่ยวกับพระเจ้าแผ่นดินของพระเจ้า
อือฮึ อ่าฮะ ครับ
ก็เกี่ยวกับความความชื่นชมยินดี
ครับผม
ว่าพระคัมภีร์บอกว่าแผ่นดินของพระเจ้าไม่ใช่การกินการดื่มแต่เป็นเป็นความชอบธรรมสันติสุขและ
อือฮึ อือฮึ
ความชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์
เอเมนครับผม
แล้วก็พระคัมภีร์บอกด้วยดอกพระพักตร์ของพระองค์ก็มีความชื่นบาน
อือฮึ ใช่
ก็เป็นเป็นส่วนสำคัญเกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้าพระเจ้าอยากจะให้เรามีความสุข
ครับ อือฮึ ครับผม
พระเจ้าอยากจะให้เรามีความชื่นชมยินดี
อือฮึ
แล้วก็นั้นก็ได้เป็นผลดีต่อสุขภาพต่อร่างกายของเราด้วย
ครับผม
นะครับ
อือฮึ ก็ สำหรับ พระคำของพระเจ้าหรือว่าสิ่งที่อาจารย์ได้หนุนใจหรือว่าพูดคุยเกี่ยวกับการที่เราจะรักษาหรือว่าการที่เราจะมีชีวิตที่ยืนยาวหรือว่ายืนนานก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันแต่แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมชอบมากที่สุดคือการที่เราจะมีความชื่นชมยินดีนะอาจารย์
นะครับ
อันนี้สิ่งข้อนี้ผมว่าเป็นข้อหนึ่งที่เป็นข้อหลักเหมือนกันในการดำเนินชีวิตของเราแม้ว่าบางครั้งเราอาจจะเจอกับความเจ็บป่วยในร่างกายรู้สึกเอ๊ะบางครั้งรู้สึกไม่อยากจะเหมือนกับเหนื่อยล้าเจ็บป่วยแบบนี้บางทีอาจจะมีความรู้สึกอะไรอย่างความกดดันเข้ามาด้วยแต่เมื่อเรามีสันติสุขเมื่อเรามีเหมือนกับเรามีความชื่นชมยินดีเรายังมีความหวังในพระเจ้าก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่ามันก็จะนำไปถึงการปลดปล่อยในจุดๆนี้
นะครับ นะครับ ผมผมก็เคยรู้จักคนหนึ่งไม่เป็นไม่เป็นคริสเตียนแต่ว่าเป็นเป็นคนที่มีความชื่นชมยินดีตลอด
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ
มันมันกับ มันกับผิดปกตินิดหนึ่ง
อือฮึ
<laughs> มันมีความสุข
ครับ
ความสุขตลอด
อือฮึ
ไปกับเขาก็เดินตามถนนเขาก็ ทักทายสวัสดีครับอะไร
อือฮึ
เขาไม่เคยไม่สบายสักวันหนึ่งในชีวิตของเขา
ครับผม อ่าฮะครับผม
สุขภาพที่ดีมาก
อ่าฮะ ก็หนุนใจพี่น้องทุกๆคนเนาะก็สำหรับสิ่งเหล่านี้ก็ก็พระวจนะคำของพระเจ้าที่อาจารย์ที่ได้หนุนใจหรือว่าสิ่งที่ผมกับอาจารย์ได้พูดคุยกันผมเชื่อก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้พี่น้องได้เข้าใจว่าอะไรเป็นจุดที่สำคัญที่จะทำให้ชีวิตของเราได้ดำเนินต่อไปในการที่จะเกิดผลหรือว่าในการที่จะก้าวหน้าหรือว่ามีชีวิตที่เหมือนกับไม่ได้อยู่บนเหมือนกับความกดดันมากเกินไปหรือว่าบนเส้นทางที่รู้สึกล้าหรือเหนื่อยเกินไปแต่เมื่อเราใช้หลักหรือว่าพระคำของพระเจ้าที่ผมอ่านเมื่อกี้เป็นสิ่งที่เอามาเหมือนกับเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตในการที่เราจะ เหมือนกับให้เกียรติสิ่งแรกที่มากที่สุดคือการให้เกียรติพระเจ้าเมื่อเราให้เกียรติพระเจ้าแล้วก็เราให้เกียรติคนที่เรารักไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ของเราก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มันก็จะเป็นเหมือนกับพระพรที่มันจะ ส่งถึงชีวิตของเราในการที่จะทำให้ชีวิตของเราก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น
Amen.
แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่อาจารย์พูดก็คือความชื่นชมยินดี
Amen.
อันนี้พี่น้องครับอยากจะให้ทุกๆวันในการดำเนินชีวิตของเราที่เราจะมีความชื่นชมยินดี ถึงแม้ว่าเวลานี้เราอาจจะต้องรู้สึกแบกภาระแบกความเจ็บปวดอะไรอย่างแต่เมื่อเรามีความชื่นชมยินดี เมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้า เรียกร้องกับพระเจ้าว่าพระเจ้าเราต้องการการปลดปล่อยเราก็มีความชื่นชมยินดีเราก็หวังว่าสิ่งเหล่านี้พระเจ้าจะปลดปล่อยและผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าการปลดปล่อยก็จะเกิดขึ้น
ก็เป็นยาที่ดี
ใช่เป็นยาที่ดีและมันเป็นเหมือนกับแรงผลักขับเคลื่อนชีวิตของเรา
ครับ ครับ
ยิ่งยิ่งคือแบบทำให้เรามีกำลังมั่นยิ่งขึ้นแต่ถ้าเราอยู่แบบรู้สึกท้อใจรู้สึกกับมีมีแต่สิ่งที่ลบๆเข้ามา มันก็ยิ่งทำให้เราเหมือนกับสุขภาพของเราก็แย่มากขึ้นกว่าเดิม
ครับ
อันนี้ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกคนนะครับ เดินออกไปก้าวออกไปด้วยความชื่นชมยินดี และก็มีความหวังในพระเจ้า และผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้รับการปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างที่มาจากพระเจ้า
เอเมนมีชีวิตที่ยืนยาว
เอเมนไหมครับ เอเมนครับผม
ครับมีความสุข
ครับเดี๋ยวเราเจอกันอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้ามีอะไรครับอาจารย์ที่จะประกาศก่อนหรือว่ายังไม่มีอาจารย์
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะบอก
โอเคครับผมก็ขอพระเจ้าที่จะอวยพรพี่น้องผู้รับชมทุกๆคนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ขอพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ